Bonjour Bigone
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนเนาะ เมื่อวานนี้เราไปเอาผ้าม่านก็เลยไม่ได้อยู่สวนเนาะ ก็เลยเมื่อนี้ก็เลยติดผ้าม่านพี่น้อง เนี่ยราวผ้าม่านเราติดแล้ว นี่พี่น้อง เราไปสั่งผ้าม่านมาเพิ่มอีก เบิดไปพันหก ทั้งราวเน่ทั้งผ้าม่านเน่พี่น้องผ้าม่านสองผืนผืนละสองเม็ดเนาะ นี่ เรียบร้อยผ้าม่านนะเรียบร้อย แต่ว่ายังยังไม่ได้ติดอันนี้พ่อบ้านเขาติดไอ้กลอนประตู ไปซื้อกลอนประตูมาติดใหม่เนาะ คือที่ล็อกประตูน่ะมันมีอยู่แล้วตรงกลางหนึ่ง นี่ แล้วก็ข้างล่างเนาะข้างล่างมันก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าพ่อใหญ่อยากได้ทั้งถึงเพิ่นก็เลยเฮ็ดพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งบรรทัดเพิ่นเฮ็ดเสร็จเนาะจ้ะเนาะเฮาติดผ้าม่านเฮาก็ลอกตัวนี้ออกเนาะ นี่เราลอกตัวนี้ออกแล้ว นี่จ้าให้เบิ่ง ตอนแรกนะเราไม่มีผ้าม่าน เราก็เลยไปติดตัวนี้เนาะ นี่ Bigone เลยเว้
Ah, c'est moi qui l'enlève.
เว้ เบิ่งพ่อใหญ่ลอกออกเนาะพี่น้องเนาะ
On l'avait bien fait, oh, putain.
นี่ นี่เราติดไว้ ไปซื้อพลาสติกมาติดแบบนี้พี่น้อง ติดสองฝั่งเลยข้างนอกข้างในเนาะ แต่พอเฮาติดอัน พอเฮาติดผ้าม่านนะเฮาก็ลอกออกพี่น้อง นี่ มันก็จะเหลือกระจกใสอย่างเดียว อ่า <laughs> เอาให้พ่อใหญ่ลอกพี่น้อง นี่พ่อบ้านกำลังลอก กำลังลอกพลาสติกออก <laughs> นี่พี่น้องเรียบร้อยนั่น อือหือ สมัยที่เขายังบ่มีผ้าม่านเนาะปีที่แล้วก็เลยหาแนวมาติดจ้ะ ปกติมันจะเป็นกระจกใสแบบนี้ ฝั่งนี้คือกัน เอา เลื่อนประตูนี่ มันจะเป็นกระจกใสแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮาติดอันอันนั้นแล้วเฮาติดติดผ้าม่านใส่ นี่ เพราะว่าเราจะปิดเฉพาะตรงนี้ เราไม่ได้ปิดประตูใหญ่ก็เลยสั่งผ้าม่านมาแค่สองผืน ที่จริงนะมันต้องใช้ผ้าม่านประมาณสี่ผืนเนาะ ประมาณสี่ผืน อ่ะ ก็เลยเวลากลางคืนมานี่ คนข้างนอกจะเห็นเราเนาะถ้าเราเปิดไฟน่ะ นี่ก็เลยหาแนวมาติดบ้านี่ลอกออกเลยพี่น้อง คอยติดผ้าม่านแล้วจ้า ปลูกมะละกอเนาะเช้านี้ พี่น้องถ้าแม่นว่าคอยปลูกมะฮุ่งแหละมันตาย ปลูกในท่อก็ยังตายนี่บ่ได้กินนี่ คอยสิเซาปลูกเด้อบาดนี้ <laughs> นี่จะสิบท่อนะจ๊ะเนาะ สิบท่อเรียบร้อย อันนี้หมักแข้งเอาไปไว้เฮ็ดกินตอนเที่ยง เนี่ยหมักแข้งหมักเขือพวงนี่แหละพี่น้อง กำลังงาม ทั้งรดต้นไม้ด้วยแล้วก็ ปลูกมะละกอเนาะสิบต้น หลังบ้านเรียบร้อยวันนี้พี่น้อง หลังบ้านเรียบร้อย ก็ตั้งแต่เช้าจะตั้งแต่หกนาฬิกา คือทำคนเดียวเนาะ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่น เฮ็ดสั้นพี่น้องเฮ็ดสั้นอัน วางของจ้ะเฮ็ด ชั้นวางถ้วยชามที่มันเป็นซิงค์นะพี่น้องอยู่ในเฮือนเนาะ ที่พ่อก็เลยตัด ตัดไอ้เฮ็ดสั้นไปซื้อไม้มาเมื่อวานนี่ แล้วก็เมื่อวานก็ไปเฮ็ดบ้านเลขที่แล้วพี่น้อง เบาสู่ฟังเนาะ เมื่อวานนี้เราไปทำบ้านเลขที่ได้บ้านเลขที่แปดสิบเก้าเนาะ เลขแปดคือการเงิน เลขเก้าคือ ก้าวไปข้างหน้าก้าวผ่าน สิ่งไม่ดีเนาะเพื่อไปถึง จุดหมายหรือว่าไปถึงสิ่งที่ดี นี่พี่น้อง